สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาทำสาวต้นหอมค่ะ วกไปวนไปเวียนมาก็ผักชีต้นหอมเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ทำไมต้องทำสาวต้นหอม ต้นหอมที่เราปลูกเอาไว้กินใบนะคะ ตัดใบไปสักประมาณ2ครั้งขึ้นไปค่ะ 2-3 ครั้ง ถ้าเราไม่ทำสาวเขาก็จะ งอกช้านะคะ ใบเขียวๆเนี่ยจะงอกออกมาช้า ทำไมช้าเรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือลักษณะต้นหอมที่ตัดกินไปแล้วนะคะ2ครั้งค่ะ ถ้าตัดอีกครั้งก็จะเป็นครั้งที่3พอตัด2ครั้งก็ทำสาวได้เลยค่ะ ถ้าขี้เกียจก็ปล่อยไปอีกครั้งหนึ่งเป็น3ครั้งก็ได้นะคะ อันนี้ป้ากิ๊กทำสาวแล้ว เนี่ย เห็นไหมคะ4กอ4ต้น ก็ไม่ใช่4ต้นนะคะ หลุมละ2ต้นก็มี3ต้นก็มี เอาเป็นว่า4หลุมเนี่ย ทำสาวไปแล้วค่ะ อันนี้ยัง ทำไมต้องทำสาว เพราะว่า เวลาเราตัดกินไปแล้วใบข้างนอกเนี่ยจะแห้งค่ะ จำนวนก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะรัดลำต้นเขาป้ากิ๊กก็สังเกตดูว่าจะโตช้ามากเลย พอหลังๆจะยอดเขาใบเขาจะยาวช้ามากค่ะ ถ้าเรามาเอาออกอย่างนี้นะคะ เกลี้ยงเกลาทำสาวให้แล้วก็จะ ต้นก็จะสดชื่นแล้วก็ทอดยอดได้เร็ว ไม่ช้านะคะ แป๊บเดียวก็ยาวแล้วเหมือนกับปลูกใหม่เลย เหมือนกับไปซื้อต้นหอมมาแล้วมาปลูกใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็มาปลูกใหม่ของเราด้วยวิธีทำสาวนะคะ เดี๋ยวจะพาทำค่ะ อันนี้ตัดไป2ครั้ง อันนี้ตัดไปครั้งเดียวแล้วก็จะตัดอีกให้2ครั้งเท่าๆกัน ก็วันนั้นป้ากิ๊กมาเอาไปทำกับข้าวมันเยอะเกินไปค่ะ2แถวเนี่ย ตัดไปแล้วได้เป็นกำ ทำไมใบต้นหอมป้ากิ๊กมันล้ม อยู่ในร่มค่ะ ไม่ได้ยกออกไปอยู่ในร่มแล้วก็ได้รับแสงแดดตอนเย็นนิดหน่อยสาดส่องมานะคะ ช่วงพระอาทิตย์จะตกลง ใต้ ลงไปชายคาด้านโน้นเขาก็จะสอดส่องมาที่ตรงนี้ ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงเดียว แต่ถ้าอยู่กลางแดดอย่างนี้นะคะ อันนี้ไปยกมาอยู่กลางแดดก็จะตั้งดีอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้ใบต้นหอมแข็งแรงตั้งก็เอาไว้กลางแดดนะคะ อันนี้ป้ากิ๊กยกไปไม่ไหวแล้ว กลัวรังเขาทะลุค่ะ หนักดินก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ดึงมาไว้ข้างๆ อันนี้ดึงออกมาให้ดู ต่างกันนะคะ ตากแดดอยู่กลางแดดกับอยู่ในร่ม อันนี้ก็อยู่ในร่มเนี่ยค่ะ ปวกเปียกเนี่ย ร่มรำไรนะคะ อยู่ในร่มรำไรข้างบนก็เป็นเสาวรสข้างล่างก็เป็นเอาไปวางไว้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดเลยค่ะ เห็นไหมคะสังเกตว่าต้นหอมที่เรายังไม่ได้ตัด ตรงนี้จะขาวอวบ ยังเป็นสาวอยู่เลยค่ะ ยังเป็นสาวอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ตัด เหมือนยังไม่มีลูกเนี่ยขาวอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทำอะไรเขา แต่ถ้าเราตัดแล้ว ใบข้างนอกก็จะเป็นสีน้ำตาลพอกขึ้นมาเรื่อยๆตามจำนวนครั้งที่เราตัดสองก็ใบสีน้ำตาลก็จะมากขึ้น นะคะ ข้างนอกเนี่ย ตัด3ครั้งก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้น ถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยก็จะรัดอยู่อย่างเงี้ยรัดอยู่ข้างนอกแล้วก็ทอดยอดออกมาช้าเอามาทำสาวกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะตัดเวลาตัดก็เหลือสีเขียวไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าป้ากิ๊กเคยตัดถึงตรงนี้ ถ้าสังเกตไม่ดีนะคะ เราตัดลงข้างล่างเขางอกช้ามาก งอกช้าแล้วเหมือนกับว่า มันรัดเข้าไปหมด เหมือนกับต้นหอมตาย ถ้าบางคนนะคะ ปลูกเหมือนอย่างป้ากิ๊กเนี่ยตัดอย่างนี้ แล้วก็มาดูรดน้ำไปมาต้นหอมมันตายแล้วมันไม่งอกเขาก็ปล่อย แล้วมันก็ตายจริงๆป้ากิ๊กก็เคยปล่อยให้มันตายนะคะ แล้วก็ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่งอกมันเป็นอะไร หลังๆก็จะตัดขึ้นมาข้างบน มันก็ค่อยๆยาวออกมาแต่มันก็จะช้าหน่อยนะคะ อันนี้ตัดเป็นครั้งที่2ด้านเนี้ย เหลือไว้สักหน่อยค่ะ ที่จริงอยากจะตัดพร้อมกันนั่นแหละ แต่วันนั้นป้ากิ๊กมาตัดทำกับข้าวมันเยอะเกินไปกินไม่หมด เอาไปใส่แกงอ่อมไก่ เยอะเลย อันนี้ก็ยาวออกมาเยอะละ ทีนี้เราก็จะมาทำสาวนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลย นี่ค่ะ เราจะลอกออกมานะคะ คุ้ยดินออกมาเลยค่ะ คุ้ยจนถึงหัวข้างล่าง เราก็จับออกมาทีละต้นนะคะ ลอกใบข้างนอกเขาออกให้หมดเลย ลอกจนถึงข้างล่างเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะ เนี่ย ใบที่แห้งแล้วเอาออกให้หมด ถ้าสมมุติว่าเราลงมือปลูกเองเราก็จะเจอปัญหานะคะ ปลูกกินเจอแล้วก็แก้ปัญหายังไงทำยังไงมันงาม เราก็จะรู้เองจากการปฏิบัติ ถ้าทฤษฎีอย่างเดียว ก็ยังงงๆค่ะ บางทีอ่าน3รอบยังไม่เข้าใจ แต่ถ้าปฏิบัติครั้งเดียวมันเข้าใจเลยค่ะ คือผ่านมือเราแล้วเนาะ ทำอะไรก็แล้วแต่ นี่ค่ะ เหมือนทำขนมก็เหมือนกันทำเค้กนะคะอ่าน3ตลบ4ตลบก็ไม่เข้าใจ ลงมือทำเลยค่ะก็จะได้รู้ปัญหา อย่างนี้ค่ะ ลอกออกมาจนหมด ให้หมดเลยนะ อย่าให้เหลือไว้ เห็นไหมคะ ขาวจั๊วเลย กลบไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะให้ปุ๋ยทีหลังนะคะ ป้ากิ๊กก็จะลอกให้ดูแค่เอา2แถวนี่ก็แล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลา เสร็จแล้วนะคะ ลอกว่าจะลอก2แถวสรุปแล้วก็ ลอกจนหมดเลยค่ะ ทำสาวจนหมดละ ทีนี้ก็มาใส่ปุ๋ยให้เขาเลยนะคะพอทำสาวเสร็จเราก็ใส่ปุ๋ย เอาปุ๋ยคอกใส่ค่ะ จะเป็นขี้วัวขี้ไก่ก็ได้นะคะขี้ไก่ก็ทำให้หัวโต เอาขี้วัวก็กินใบอย่างเดียว ทำเกษตรบ้านๆ ปลูกแค่นี้ค่ะ ก็มีไว้ทำกับข้าวละไม่ต้องวิ่งซื้อ ทำน้อยก็เด็ดแต่ป้ากิ๊กทำเยอะป้ากิ๊กก็เด็ดเพราะว่าต้นหอมป้ากิ๊กก็มีอยู่ทุกมุม ทุกมุมบ้านเยอะค่ะหอมแบ่งก็เยอะ ก็เลยตัดไปเยอะถ้าเป็นคนอื่นเขา อาจจะตัดกอสองกอ ทำกับข้าว ตัดมาเรื่อยๆนะคะไล่มา เดี๋ยวพอมาหมดอันนี้อันเก่าเขาก็งอกออกมาแทนละ ก็มีให้กินตลอดค่ะนานเหมือนกันนะคะ ก็หลายเดือนเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็กลบ เห็นไหมทำสาวต้นหอม ต้นหอมก็เป็นสาวแล้วเหมือนปลูกใหม่เลยค่ะ เด็ดกิน 2-3 ครั้งก็มาทำสาวเด็ดไปอีก 2-3 ครั้ง ก็มาทำสาวอีก แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขาทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะพรวนเข้าไปเลยก็ได้ไม่กลบก็พรวนพรวนเข้าไป รดน้ำ ถ้าไม่ให้ปุ๋ยคอกน้ำหมักชีวภาพก็ได้แต่ถ้าให้ปุ๋ยคอกอย่างนี้ก็รดน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะ อันนี้ทำหักล้มไป เดี๋ยวต้องเอาดินพอกไว้ให้สักหน่อยหนึ่ง ยังหักอยู่นั่นแหละ ไม่ถูกแสงแดดแล้วจะอ่อนแอค่ะ ถ้าตั้งกลางแดดจะแข็งแรง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ที่จริง ป้ากิ๊กก็อยากจะตัดนะแต่ว่า ไม่รู้จะตัดไปทำไมมากมายเนาะอันนี้ทำให้ดูแต่ว่าอันนี้ป้ากิ๊กยังไม่ทำกับข้าวเอาไว้ทำกับข้าวค่อยลงมาตัดจะตัดให้หมดนั่นแหละ นะคะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ตัดแค่นี้ก่อนก็พอกินละ แล้วก็อันนี้ ตัดไป รู้สึกจะครั้งเดียว เดี๋ยวรออีกรอบสองแป๊บเดียวก็ตัดรอบสองแล้วก็จะทำสาวนะคะ อันนี้ไปตั้งไว้กลางแดดเลย ต้นหอมถ้าเราปลูก ไว้กินใบอย่างเดียวเราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องหัวเขาแต่ถ้าจะปลูกกินหัวนะคะ ไม่ต้องตัดอย่างนี้นะ ใช้วิธีลอกใบข้างนอกกินแล้วก็ไปปลูกลงดินหัวจะได้โตๆ ปลูกลงนี้ก็กินหัวได้ค่ะแต่ว่าอย่าไปตัดใบสั้นๆอย่างนี้ ลอกใบข้างนอกกินไปเรื่อยๆนะคะ ลอกไปลอกไปเหลือยอดสองยอดเหลือใบสองใบตรงยอดเนี้ยแล้วเขาก็แตกออกมาใหม่แทนที่แต่อย่าตัด หัวจะได้โตใบเขาจะได้ไปปรุงอาหารเลี้ยงหัวหัวจะได้โตค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ คนบ้านนอกนะคะ คนโบราณเขาจะเอาขี้ไก่มาใส่แล้วก็ทำให้หัวโตค่ะสมัยก่อนก็ไม่ค่อยจะมีปุ๋ยอะไรหรอก ลองไปทำดูนะคะหรือว่าปลูกแล้วก็ทำอย่างป้ากิ๊กค่ะทำสาว สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ